ครับ สวัสดีครับ ช่างจำลองพาพี่น้องมาเที่ยวที่จังหวัดยโสธรตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศรวมๆหรือว่าขบวนกำลังสิเตรียมแห่ครับพี่น้องอ่าขบวนยังบ่ทันได้แห่แต่ว่ากำลังเตรียมพร้อมเอ่อสาวถือป้ายก็สวยสวยเอ่อเมืองบั้งไฟโกแตงโมหวานว่าซั่นครับคือจังหวัดยโสธรครับนี่ขบวนของอ่าวัดกลางศรีไตรภูมิเอ่อกำลังเตรียมจะเข้าขบวนแห่หรือว่าขบวนฟ้อนอ่าซึ่งเป็นประเพณีของจังหวัดยโสธรหนึ่งเดียวในโลกที่เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการครับสาวอ่าฟ้อนเพิ่นกำลังเตรียมตัวอ่าและก็กองเชียร์และก็กำลังเตรียมการเต็มที่ครับอ่านี่คือบรรยากาศขบวนของวัดกลางศรีไตรภูมิกำลังสิเตรียมออกสตาร์ทครับผมและก็มีขบวนอีกหลายๆขบวนครับพี่น้องอ่าที่จะเข้าขบวนฟ้อนหรือว่าเข้าขบวนแห่อ่าตอนนี้มื้อนี้ช่องจำลองลิ้นเงินก็พาโอกาสพาพี่น้องมาเที่ยวชมอ่าเนี่ยก็บั้งไฟบุบั้งไฟแต่งตกแต่งครับบั้งไฟอันนี้คือว่าบั้งไฟสวยงามหรือว่ารถบั้งไฟรถแห่บั้งไฟสวยงามตกแต่งสวยงามครับแล้วมีบั้งไฟสวยงามมีบั้งไฟโบราณใช่ไหมครับพี่น้องเออเดี๋ยวต่อไปก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้คือการเตรียมงานของหนุ่มหนุ่มเข้าร่วมเป็นกระบวนแห่นะครับอันนี้ก็มาคุ้มวัดคุ้มบ้านเหนือหรือว่าวัดสิงห์ทาอีกขบวนหนึ่งครับกำลังเตรียมตัวกำลังเคลื่อนขบวนเข้าไปยังบ่ทันได้แห่ครับยังเตรียมการอ่ากำลังลำเลียงขบวนเข้าไปว่าซั่นเถาะไปพี่น้องอ่านี่ก็เลยถ่ายชมบรรยากาศอ่าอันนี้คือรถของเอ่อวัดนั่นแหละครับพี่น้องคุ้มบ้านเหนือนั่นแหละครับวัดสิงห์ท่าวัดสิงห์ท่าคุ้มบ้านเหนือว่าซั่นครับน้องเนี่ยกำลังเตรียมอ่าลำเลียงขบวนเข้ามาสิเข้าไปในพระรำพิธีหรือว่าแห่อ่าตอนนี้กำลังลำเลียงมาอยู่ครับประดับนี่คือรถอ่าตกแต่งบั้งไฟเอบั้งไฟว่าซั่นเถาะพี่น้องสวยงามของจังหวัดมีแต่คันใหญ่ๆครับสุดยอดของ เห็นแล้วต้องทึ่งครับว่าเป็นจังหวัดที่ตกแต่งเอ้บั้งไฟนี่สวยงามคักอีหลีครับพี่น้อง รถแต่ละขบวนเทิงใหญ่เทิงยาวว่าซั่นเถาะ สวยงามอีหลี อันนี้คือรถเอ่อตกแต่งความสวยงามของอ่าบั้งไฟว่าซั่นเถาะ แต่ว่ายังมีอีกขบวนข้างหลังๆเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคือเป็นอ่าขบวนบั้งไฟโบราณครับเป็นตกแต่งธรรมดา แต่ว่าบ่ได้แต่งสวยงามคือรถรถแบบนี้ว่าซั่นเถาะอันนี้คือว่ารถแห่บั้งไฟตกแต่งสวยงามครับ คุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่าครับกำลังนำลำเลียงเข้ามาครับหลายๆพาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศรวมๆอ่าบรรยากาศคือสวยงามอีหลีครับบั้งไฟเทิงใหญ่เทิงยาวครับ เป็นสมกับเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ขึ้นชื่อลือชาว่าจังหวัดยโสธรนี่เป็นอ่าจัดบุญบั้งไฟระดับโลกครับพี่น้อง เป็นขบวนแห่เพิ่นสิเริ่มแห่กันตั้งแต่สี่โมงเช้าพู้นล่ะครับพี่น้อง จนฮอดค่ำมาบพู้นล่ะ ขบวนมันหลายทุกอำเภอเขามาร่วมเอ่อแห่ร่วมทำกิจกรรมที่จังหวัดยโสธรครับทุกอำเภออ่ามีอำเภออ่าใดที่ขึ้นกับจังหวัดยโสธรก็จะเข้ามาร่วมอ่าขบวนแห่ในครั้งนี้หมดทุกอำเภอครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือบรรคุ้มอ่าอำเภอกุดชุมอำเภอกุดชุมบั้งไฟโบราณครับพี่น้องครับเป็นพาพี่น้องมาชม หลังจากชมบั้งไฟสวยงามแล้วเราก็มาชมบั้งไฟโบราณครับเอโบราณครับพี่น้องอ่าอันนี้เป็นอำเภออำเภอปาติ้วครับบั้งไฟโบราณอำเภอปาติ้วครับสวยก็ยังสวยงามอยู่ครับขนาดโบราณก็ได้ <laughs> แต่งตกแต่งสวยงามอยู่ครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นอำเภออ่าอำเภอมหาชนะมหาชนะชัยครับพี่น้องอ่านตามไปเนาะอาจจะบ่ราบรื่นปานใด <laughs> ครับช่างจำลองลิ้นเงินและก็ช่างสาวน้อยเมืองสว่างพาพี่น้องมาชมบั้งไฟโบราณรถแห่หรือว่าประดับตกแต่งไฟบั้งไฟโบราณที่จังหวัดยโสธรครับ อันนี้เป็นของอำเภอ บั้งไฟโบราณของอำเภอค้อวังครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับมี อ่าพอเรา ตานั่งเบิ่งขบวนอยู่เบิ่งดูแล นี่ก็อำเภอเลิงนกทาครับ เลอำเภอเลิงนกทาหมอลำดัง อ่าหมอลำทองมีมาลัย ลำเพลินดังที่สุดนะครับพี่น้อง อำเภอเลิงนกทาบั้งไฟโบราณครับจัดเข้ามาประกวดมาชมมาให้พี่น้องได้ชม อ่าต่อมาเป็นบั้งไฟโบราณของ อำเภอไทยเจริญครับจังหวัดยโสธรครับเข้ามา โอ้ยขนาดบั้งไฟโบราณก็ยังตกแต่งงามเนาะเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย สมเป็นหนึ่งของ อ่าสมเป็นหนึ่งเดียวของโลกอีหลีนี่จังหวัดยโสธรนี่ครับพี่น้อง และก็ต่อมาเป็นอำเภอทรายมูลครับจังหวัดยโสธรบั้งไฟโบราณ โอ้อ่อนซ่อนในอำเภอทรายมูลนี่ก็ ขนาดว่าบั้งไฟตกแต่งบั้งไฟโบราณก็แต่งงามโพดดอก โบราณจังได๋มางามแท้ขนาดเนี้ย อำเภอทรายมูลผ่านไปครับเนี่ยรีบ อันนี้เป็นอำเภอคำเขื่อนแก้วครับบั้งไฟโบราณ อ่า บั้งไฟโบราณนี่ก็แต่งได้งามคักนี่ก็ได้อำเภอคำเขื่อนแก้วนี่ก็ได้ ครับ ต่อมา นี่ก็ตกแต่งด้วยบั้งไฟโบราณครับขบวนบั้งไฟโบราณ อ่าของ อำเภออะไรเนี่ยทรงพระเจริญ เอ่อเดี๋ยวเฮาอ่านป้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีกบมีพญา อ่าพญาคางคกตัวนี่ เออพุ่นน่ะมีผู้ แม่ลูกอ่อนพาแม่พาลูกสาวมา อ่าพามา นี่เป็นขบวนของ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับอำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนี่ก็เป้ยบั้งไฟโบราณจังไดมาเอกงามแท้ครับ อันนี้คืออ่าพาพี่น้องมาชมเทิง อ่าชมขบวน อ่ารถ เต้ บั้งไฟสวยงามแล้วก็ บั้งไฟโบราณครับ อ่ากำลังสิเข้าไปแห่ อันนี้บ่ทันได้แห่ที่ว่ารถขบวนบ่ทันได้เคลื่อนผมก็เลยอ่าใจร้อนพาพี่น้องมาอ่าชมบรรยากาศ อ่าขนาดรถที่กำลังจอดอยู่ก็ได้เบิ่ง อ่าบั้งไฟโบราณหลายอำเภอหลาย อ่าหลายหลายอำเภอเข้ามา อ่าลำเลียงไว้ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศชมความสวยงามของบั้งไฟแต่ละอำเภออำเภอ อ่าเทิงอำเทิงบั้งไฟโบราณนี่แหละครับเทิงบั้งไฟสวยงามของจังหวัดยโสธรครับเพิ่นเฮ็ดไว้ ให้พี่น้องได้ชมได้ถ่ายรูปบรรยากาศสวยงามสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง อ่าผมช่องจำลองลิ้นเงินเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามามีโอกาสมาเก็บภาพสวยๆงามๆของจะอ่าของบั้งของจังหวัดยโสธรเป็นบั้งไฟโบราณให้พี่น้องได้เบิ่งในปี ในปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอาจจะเก็บบ่ครบเก็บบ่หมดครับมันหลายเกินหลายจนว่าย่างเมื่อยหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เออเพิ่นเฮ็ดได้ใหญ่ยิ่งใหญ่อีหลีครับสมเป็น จังหวัดนำร่องของประเทศเอ่อดัง จังหวัดยโสธรนี่ดังไปทั่วโลกครับขึ้นชื่อว่าบั้งไฟอ่าจัดงานบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ ดังไปไกลทั่วโลกครับพี่น้องดังไปทุกอ่า พี่น้อง อาจจะเคยมาชมบรรยากาศ ถ้าพี่น้องบ่ทันได้มาชมขอเชิญนะพี่น้องเด้องามคักอีหลีครับ จังหวัดยโสธรครับผม
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าเพชรผู้พันค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟเก้าดีเก้าดีสิบดี ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ
มื้อนี้นะคะ พากาแฟเก้าดี Coffee Plus ค่ะ สามสิบสาม in one มาเที่ยวที่ภูผาม่านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟเก้าดีหนึ่งแก้ว สุขภาพดีไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ